กะแดนแซ่บอยู่ มาพี่น้องป้องปาย นี่ มากินกับกันนี่ แกงขี้เหล็ก แกงเห็ดขม ลูกชิ้นนะครับ หน่อไม้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ส้มปลา มา นี่แกงเห็ดขม มาจะโดยกันเลย โซเลย ขมได้ใจว่ะ ลูกชิ้น แกงขี้เหล็ก ส้มปลา หน่อไม้ สุด มุ้ย